ได้ตัวหนึ่ง ปลา มันกินแล้วเราดึงหม้อกับมันติดนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหมดติดเลยโอ้โห กำเบ็ดเขาโตฝาดบั่มบั่มหมูเนี่ย
ปลากระปู อืม เม็ดใหญ่หน่อย เดี๋ยวมันจะเม็ดใหญ่
เบ็ดคิดงี้หรอ
คลองคุณหน่อยเม็ดใหญ่นะ จำคลอง
มันเป็นอย่างตั้งจำเลย
ตั้งจำ
ใช่ก็จำ
มีเม็ดใหญ่
มันเริ่ม ได้จ้ะ ไอ้หน่อย
ไปซิวเต้นกันเนาะจังเนาะ
ปลาซิว
อืมนี่ก็ดู
กำลังออกมากันที่
พอพอเต้นเหรอ
เอาไปถอดกรอบมันละอ่อน นกก็กินมันถอดกรอบมันอร่อย กินถึงกลาง ซิวตัวน้อย
อ๋อ
ปูอ่อนๆนั่นแหละ
ครับ
ปูน้ำนมเนาะ
น้ำนม บ้านหัวน้ำเนียม อ๋อ หน่อย ถ้าปอปตัวไปบ่หันน่ะ อ๋อ
ตกไปเหีย
ก็ได้ ปลาซิวอย่างหู ก็บ่ถูก
ขอจองได้ปะ
นั่งได้สองสามตัวครับ
ง่ายตอนแหละ
อืม นี่ดูได้ก่อน
ค่ะ
ก็หาไม้
โอ้มาเจ้าแล้ว
<laughs>
มันก็หมดละแล้วนี่
เออปลาพกนั่น
โอ้โห มีปูมก็น่าเอาพอหรอเอาออกมาคำดู หมดละ
ได้บูจอมอีกนี่ก็
เออเราไปกินนะเอาเอา
ปูแข็งๆนี่ก็จำได้
ได้ก็
มันมันนะ
เจ้ามันมีปูน้ำเนียมไหม
อ๋อบีบมะกรูดเลย
มีปูน้ำเนียมก็มีปูน้ำเนียมแต่มากอ่ะ โอ้ มันเคยดูไหน
อีกเจ้าครับยกยอ เขารอปลากระโดดขึ้นจากน้ำครับ นี่เป็น
ตาเข้าแท้เนาะ
หน่วยซุ่มยิง <laughs> ไม่ต้องใช้กำลังเลยนั่งรอเฉยๆ
สามจะมียา
ไม่รู้เขาได้หรือเปล่าเพราะว่าตามไปไม่ได้ครับ หาได้ก็แล้วกัน โอ้ ก็แต่ว่า ยก <laughs> ได้แล้ว อ๋อบ่อขึ้นจ้ะ อ๋อไม่ต้องเอาขึ้นครับตักเอาเลยครับ ธรรมชาติ นะครับเย็นๆเราเริ่มมาตกปลากัน ปลามันจะชุม ปลาจะ กินดีครับช่วงเย็นๆเช้าไปเลย เย็นก็เย็นไปเลยครับ ใช่แย่งปะ
ดวง
ดวง
ดวงดวงดวงมะขาม
อืม สุดยอดมันหน่อยเนาะ กี้เขาใจมันปูนบ่ค่อยแน่นนะ มันเปื่อยนะ
ใช่ จำกูเดียได้นะ
นี่มันปู
เออมันปูกระป๋องกับธนัดไปธนัดมัน
อืม
เอา
ดวงนี่มันแน่นหน่อยเนาะเนื้อแน่นหน่อยนะ
อืม
นั่นป่าตอดกำเดียวก็ อันนี้ไปแล้ว
สวบขมดอ่ะ
หมดไปแล้ว
นี่มันน้ำไหลเนี่ย
เนาะ
มันออกให้ปากในปลาหมอ เอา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  นี่เขาเอาแต่มันตึกดินหวานน่ะนะถ้าเป็นน้ำบ่เตียวมันก็อยู่ที่เก่าอ่ะ
กบครับ อืม
นี่มันน้ำเตียวนะ
กี่บ่ย้อนใส่ปลากบไม่ดู
อืม
ปลาหมออีก ปลานิล ปลานิลครับปลานิลกินไอ้มันปู เขาก็บีบไอ้มะกรูด บีบมะกรูดใส่ เข้าไป จะทำให้หนืดหน่อยแข็งหน่อยครับ
ใส่นะเดี๋ยวปลาอย่างนั้น แก้วก็กินได้
ครับบรรยากาศ ก็อีกเจ้าหนึ่ง มันก็ยกยอ ส่วนนู่น เห็นร่มนะครับ ร่มสีฟ้าไกลๆมานู่นก็คือคนซุ่มยิงรอปลากระโจนกระโดดเข้าใส่ เข้าใส่ในยอครับ
อ้าวก็มาเป็นยัง ตังลนไหนตังย้ายกินลนไปไหนมาหมด
ครับเด็กๆมาดูเขาตกเบ็ดครับ
อ้าวหล่นได้เหรอ
ส่วนนู่นเขา ฉีดยาฆ่าแมลงครับ
แค่อย่างนี้น้องถ่ายรูปเนี่ย
ถ่ายรูปกดน้ำปลาเนี่ยครับ
ถ่ายรูปเขาจะไปแล้วก็เธอว่าเพิ่นมาเนี่ยอย่างไปไหนรถมาตั้งหามาอย่างกันนี้มาถามตัวเอง ปลาหมูข้าวโพดกะที่จะเฮือยาข้าวโพดกะอีบ่ใจกะ
อ๋อใช่ครับ
บ่ใจเองอ๋อมาถ่ายรูปเขาตั้งปลา ก็ว่าป้าว่ามามาถามแต่เพิ่นมาหมูข้าวโพดกัน
ครับวันนี้ก็คง พักไว้แค่นี้ก่อนครับพอดี เหม็นยานะ ยาฆ่าแมลงครับ ยังไงชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะครับเวลามีคลิปใหม่ก็ คลิปมันจะเด้งขึ้นมา หน้าจอครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ